ให้แรงบิดส,สูงสุดที่400นิวตันเมตรขับขีจ่จริงๆนะครับผมค่อนข้างพิลใจในส่วนของของช่วงล่างเวงลาเข้าโค้งนะครับผมไม่ได้ไาราเชียการสิ้นเปลืองการใช้น้ำมันอยู่ที่ สวัสดีครับแฟนๆช่อง DIY ไปฮาร์ดกิทุท่านครับในคลิปนี้ครับผมจะทําการทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า t o y o ต a h i ฮร x ก e ิโว2.4พิลเลอร์เกียร์อัตโนมัติครับโดยเราใช้เส้นทางเดินทางจากจังหวัดลําปางถึงจังหวัดเชียงใหม่โดยระยะทางรวมที่ประมาณ100กิโเมตรครับถ้าหากว่าเราดูจากทาง Google Map ครับแต่ว่าในส่วนของการเดินทางจริงการวัดด้วยรถยนต์นะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยครับซึ่งปัจจัยการขับขี่วันนี้ครับเราใช้ความเร็วนะไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงบางช่วงก็อาจจะมีความเร็ ตามกฎจราจรรวมไปถึงในช่วงวันนี้ที่มีการเดินทางในช่วงของการเดินทางที่ช่วงที่ขึ้นเขาครับก็จะใช้ความเร็วนะฮะหรือว่ารอบอัตราการทํางานของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน2อ0 0นรอบต่อนาทีเนื่องจากเป็นช่วงที่การทํางานของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพที่สูงสุดครับเดี๋ยวแต่ับท่านใดนะที่กําลังจะกดเลื่อนคริปนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับเลื่อนไปจนท้ายก่อนก็ได้ว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่แต่ว่าในระหว่างการขับขี่ครับเรื่องของการใช้เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยจะขึ้นอยู่กับกกราขัี่ก็อยากเชชิทุท่านนไดด้กลมาูใช่วงการขับขี่นนัเมติก เต็มถังก่อนเลยครับตอนนี้ก็เต็มถังแล้วนะครับตอนนี้นะ้ำมันเต็มถังเราเรียบร้อยนะครับเราทำการเซตทริปนะครับทริป A ให้เป็นศูนย์แล้วก็จะเซตค่าของตัวหน้าปัดรถยนต์ให้เป็นศูนย์ศูนย์แล้วของ อัตราการสิ้นเปลืองและท้ายสมารถขับได้ครับตอนนี้ก็โชว์อที่871กิโลเมตรศูนยูนย์เรียบร้อยเช็คเงินทุกอย่างให้เป็นศูนย์ให้หมดเพิ่มเติมในส่วนของปจัจจัยการขับขี่ก็จะมีส่วนของการปรับตั้งแอร์นะครับอยู่ที่25อ,อง,งศาตลอรการเดินทางการขับขีในครั้งนี้นะครับผมจะขับขี่เพียงคนเดียวแต่ว่ามีน้ำหนักบรรทุกกระบะนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับก็อาจจะเทียบเพียงได้กับนั่งสองคนนะซึ่งวันนี้เนี่ยที่จะโฟกัสก็คือวา่ารถกระบะที่ยกสูงเวลาขับทางไกลนะครับจะมีอาการซึ่งเปลือเท่าไหร่ เนื่องจากว่ารถกระบะยกสูงเนี่ยจะมีเรื่องของล้อที่ใหญ่กว่าแล้วพอล้อที่ใหญ่กว่ารถที่สูงขึ้นเนี่ยจะมีลมปะทะใ,ใต้ท้องก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยเรื่องของอ,จจอัจฉริยะตาการเส้นเปิดที่ได้มากกว่าตัวรถกระบะตัวเตี้ยเองครับในส่วนของเส้นทางที่เราเดินทางวันนี้นะครับออกเดินทางจากปั๊มเชลล์แยกดอนปานนะครับแล้วก็ตรงขึ้นสู่แยกนาขว่มแล้วก็ตรงขึ้นสู่แยกนาขว่มไปขวานะครับตรงสู่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีติดไฟแดงอยู่ที่แยกห้างฉัดแยกดอยตินะฮะแล้วก็ตรงไปกลับรถใต้สะ หรือว่าที่หน้าหมู่บ้านปาล์มสปริงนะครับแล้วก็ตรงขึ้นสู่ถนนวงแหวนสมโพธิเจ็ดร้อยปีพอจนถึงแยกแม่ข่าวใสสะอาดหรือว่าแยกกาสาแยกเลี้ยวขวานะครับไปยังปั๊มเชลที่อยู่อำเภอสันทรายครับเดี๋ยวระหว่างการเดินทางครับจะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับต้องเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าผมเพิ่งได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบเครื่องสังเคราะห์จากศูนย์โตโยต้ามาเลียนทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลเมตรแล้วก็ในส่วนของลมยางนะครับก็ได้เติมมาอยู่ที่สามสิบสองปอนด์ทับ ซึ่งในช่วงการเดินทางออกจากอำเภอเมืองลำปานนะครับช่วงนี้ค่อนข้างเป็นถนนคอนกรีตครับจริงๆแล้วเจ้าต,ตัวตั้งฮาร์ลครโวเนี่ยในส่วนของช่วงล่างนะครับผมจะบอกกันว่าเป็นรถกระบะที่มีช่วงล่างเขาปรับปรุงใหม่เรียกว่าซูเปอร์เฟล็กนะครับซึ่งถามว่าในความเร็วบางช่วงบางตอนเนี่ยเอาตรงๆผมรู้สึกว่ามันก็มีความนุ่มนะแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเดินทางความเร็วเดินทางแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเต้นตลอดการเดินทางตีเต้งนะครับ ไม่หยุดเลยจะสังเกตว่าน้ําเสียงผมที่เสียงออกไปจะเสียงสั่นๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดถนนโล่งนะครับหรือว่าช่วงที่สามารถใช้ความเร็วได้เนี่ยผมก็จะใช้ระบบควบคุมคอมเร็วอรนมัิหรือว่าครูสคอนโท l นะตั้งเซตที่ร้อยสิบนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของรถที่ขับต่อกันนะครับก็อาจจะทำความเร็วไม่ได้ครับก็ขับต่อกันไปนะครับตอนนี้ก็ถนนโล่งแล้วครับผมก็ใช้ระบบครูสคอนโทนครับเราความเร็วนะเราสามารถปล่อยเท้าออกจาก เป็นคันเร่งนี่เลยนะครับแล้วเราก็จะล็อกความเร็วแบบนี้ครับเป็นทางสะดวกสบายเนียครับแล้วก็จะได้ปัจจัยเรื่องของอัตราการเส้นเปลือน้ํามันนะครับจากที่วิ่งมาได้ประมาณ12กิโลเมตรในส่วนของตาการเส้นเปลือนนะครับตัวที่รถยนต์คํานวณได้นะครับที่ประมาณ13.4กิโลเมตรต่อลิตรน,นะครับตามจะเกียวจะข,ขึ้นลง,ลงครับราก็ถึงตรงบริเวณหน้าจอนะครับก็จะมีการคํานวณเป็นรูปแบบกราฟนี้ให้ดูด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงแยกห้างฉัดแล้วแยกห้างฉัดจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะครับเป็นรูปแบบของการจัดมุมเป็นแบบยูเทินออกจากอำเภอห้างฉัดออกมาเพื่อ,อขึ้นถนนขึ้นสู่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว,ว่าตอนนี้ก็ปรับใหม่เป็นรูปแบบของที่แยกไฟแดงแล้วต้องรอรถติดกันสักครู่ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดทุ่งเปียแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้เราถึงตลาดทุ่งเปียแล้วด้านขวามือแล้วต่อจากนี้ไปเป็นช่วงของการขึ้นเขานะครับ อ่อในช่วงการขึ้นเขานะครับเราที่มีทางขึ้นทั้งลงสลับกันไปทั้งแต่ว่าทางขึ้นจากลำปางไปเชียงใหม่นี้จะเป็นทางนข้างลาดขึ้นไม่ชันกับทางฝั่งเชียงใหม่มาลำปางซึ่งเ้อใช้เรื่องของรอบการทำงานเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณไม่เกิน2,000รอบต่อนาทีครับมาดูในส่วนของช่วงล่างเวลาเข้าโค้งนะครับของโตต้ตารีโว จริงต้องบอกว่าน้ำหนักค้งอะไรเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วเฟิร์มนะเมื่อเทียบกับตัววีโก้ตัวก่อนนะ้นำหนักค่อนข้างเฟิรม์มแต่ว่าในความสส่วนตัวผมรู้สึกว่าช่วงล่างที่ค่อนข้างดีดเด้งนะครับในโค้งเนี่ยอาจจะมีการแถะแไปบ้างถ้าเกิดเราเข้าเร็วมากๆก็จะค่อนข้างแถะใครที่ขับวีโกครั้งแรกๆก็อาจจะต้องทําความรู้จักเกี่ยวกับตัวช่วงล่างให้ดีก่อนนะฮะว่าถ้าหากเราขับ ด้วยที่เราไม่รู้ลิมิตของรถในครั้งแรกได้อาจจะอันตรายตอนนี้เราก็กําลังขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะครับพอพูดถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ก่อนเจ้าเครื่องยนต์ของตัว h ฮรักซีโวนะฮะรื่อง2004นะครับก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแปรผันซึ่งจะมีให้แรงบิดสูงสุดที่400นิวตันเมตรอยู่ที่ช่วง1,600-2,000รอบต่อนาทีแล้วก็ให้แรงม้าถึง150แรงม้านะฮะ แต่จริงๆพอในการขับขี่จริงๆนะครับผมค่อนข้างประทับใจส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์นะที่ส่งกําลังประสานล,ลงพื้นได้อย่างต่อเนื่องค่อนข้างจะตึงๆนะครับของโตโยต้าคืออัตราเร่งเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างชอบเราเร่งเนี่ยจะมีการตอบสนองทันทีแรงบิดนยอยู่ที่ในช่วง1 0 0 0ถึง2,000เนี่ยก็คืออย่างขึ้นเนินอย่างเงี้ยเราเติมเท้าเล็กน้อยก็จะเห็นผลต่างทันทีแบบเนี้ยและเกียร์ก็จะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือได้อย่างดี ผมกดเขาเพิ่มแค่20%นะครับรอบก็จะกว่าขึ้นมาเลยไต่ความเร็วขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆยานะอันนี้คือข้อดีของเจ้ารีโวนะที่ค่อนข้างขับสนุกนะเวลาขึ้นเขาขึ้นดอยถ้าหากว่าเราขับแบบค่อนข้างที่จะสนุกสนานเนี่ยก็ผมแนะนำเลยว่าตัวรีโวเนี่ยค่อนข้างที่จะขับขึ้นเขาสนุกนะในส่วนของเกียร์อโตโนะตไม่มีคําว่าอืดอัดหรือว่ายืดยาดเลยแม้กระทั่งเราขับเราในเมืองเราจะ ออกตัวเร่งแซงหรือว่าเปลี่ยนเลนหรือว่าช่วงเิียงกันออกไฟแดงอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างขับง่ายและขับสนุกนะครับตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึงยอดสูงสุดของตัวคุณตาลกันแล้วนี่เราก็มาถึงยอดดอยขคุณตาลแล้วเรียบร้อยนะครับเดีย๋ยวเราลงเขาใช้เกียร์เอนะครับหรือว่าลงที่เกียร์สี่เองก็จะปล่อยคันเร่งแล้วก็ปล่อยให้กําลังเครื่องยนต์นั้นมีความหน่วงหรือว่าเรียกว่าระบบเองจินเบรกครับก็ขับขี่ปลอดภัยครับ ไปเรื่อย<ๆ>สำหรับใครชอบของป่าฮนะหรือว่าผักสดแนะน,นำตลาดนี้น,นะครับลงตะคุณตาหนิดเดียวนะฮะเตรียมตัวเร็วาร้ายชิด้ายได้เลยนะคนค่อนข้างเยอะเลยครับบางที่บางช่วงบางตอนก็จะจับกัดความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน80นะเราก็จะตามกระรบการกฎารจราจรครับขับเรื่อยๆครับ ซึ่งจริงๆการจราจรนี้รดค่อนข้างเยอะเลยฮะช่วงที่ผมสามารถทำอัตราความเร็วถึงร้อยสิบกิโลเมตรชั่วโมงหรือว่าใช้ตัว c ร u i s e control เนี่ยค่อนข้างน้อยครับวันนี้วันนี้ก็เลยมีการขับขี่ที่อาจจะมีเร่งบ้างเบรกบ้างเ็ถือว่าเป็นการขับขี่โดยการใช้างาน,นจริงแล้วกันครับเฮ้ยวิ่งมาได้ที่หกสิบสี่กิโลเมตรอัตราเฉลี่ยการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่สิบหกจุดสองกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะซึ่ง จริงแล้วจะตรงไม่ตรงเดี๋ยวเราไปดูกันทีมก็เราเติมน้ำมันเต็มทางกันอีกครั้งเข้าสู่จังหวัดลำพูนต่อไปที่ไปแยกดอยติครับเราค่อนข้างเยอะครับพร้อมเรยฉเฉลี่ยที่ประมาณ60-80ถึง80เองครับเรื่อยๆครับ แล้วก็ขึ้นสวนนววงแหวน700ปีเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแยกแม่ขาวแล้วนะครับหรือว่ากาดสามแยกนะครับเดี๋ยวแยกหน้าเราเลี้ยวขวาต้องไปอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงปั๊มเชลแล้วตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มเชลสาขาสันทรายแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวแจ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับนี้เร้เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับซึ่งใช้หมด230บาทใช้หมด6.8ลิตรราลิน้ำมันวันนี้อยู่ที่3 3มสบาบาทเดี๋ยวรับคำนวณกันครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับคือป um ั๊มเชลที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับสรุปการเดินทางทั้งหมดของเรานะครับในวันนี้เดินทางทั้งหมด104.9กิโลเมตรใช้น้ำมันไปทั้งหมด6.83ลิตรครับคิดเป็นค่าน้ำมัน230บาท ถ้าหากเราคำนวณแล้วก็จะได้อัตราเฉลี่ยการทิ้นเปืองการใช้น้ำมันอยู่ที่15.35กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถ้าหากคำนวณเป็นกิโลเมตรจะตกกี่บาทก็อยู่ที่2.19บาทนะครับนวลน,น้ววันที่2กุมภาพันธ์2568ค่าน้ำมันอยู่ที่33.69บาทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวต t a h u e ตัว Graner e หรือว่าตัวยกสูงนะครับ ็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกกันว่าการขับขี่ของผมในวันนี้ครับก็มีความหลากหลายมากตั้งแต่ความเร็ว110นะครับจนถึงความเร็วที่เฉลี่ยที่80กิบลเมตรชั่วโมงซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างกว้างนะครับซึ่งอาจจะได้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่าความแม่นยำนั้นก็อาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับว่าปัจจัยความแปรปรวนของการขับขี่ในวันนี้ค่อนข้างมากนะครับรถในช่วงของการจราจรค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหานะเจ้าโตโยต้าไฮรักซีโวลุนนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านที่กำลังมองหาเจ้าตัวไฮรักซีโวรุนนี้ได้อยู่นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราติดตามชมในส่วนอัตราการเส้นเปือนในการขับขี่ในเมืองดูนะครับว่าเมื่อขับขี่ในเมืองแล้วจะมีอาาัตราเส้นเปือเท่าไหร่นะครับแลวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ